你好สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起去学习中文โอเคสบายดีไหมคะทุกคน <laughs> เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันเลยนะคะทบทวนบทที่ 4 ก่อนนะคะทุกคนทบทวนคำศัพท์นะคะ生词โอเคตาม老师พูดเสียงดังๆเลย跑步跑步跑步วิ่ง跳皮筋ตาม老师นะคะ跳皮筋跳皮筋กระดกหนังยาง早操早操早操กายบริหารยามเช้าแล้วความหมายว่าออกกำลังกายตอนเช้าก็ได้นะคะออกกำลังกายตอนเช้าตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ早操真棒ตาม老师นะ游戏游戏游戏เกมตาม老师นะ踢足球踢足球踢足球เล่นฟุตบอลตาม老师นะ拍皮球拍皮球拍皮球ตบลูกบอลยางใช่ไหมตบลูกบอลยางตาม老师นะ会会会แปลว่าเป็นสามารถทำได้ใช่ไหมโอเคตาม老师นะ天天天天天天ทุกวันโอเคเรามาทำกิจกรรมกันนะคะทุกคนหอต้องรูปนี้จำได้ไหมรูปอะไรรูปนี้รูปภาพนี้เมื่อกี้ทบทวนไปแล้วจำได้ไหมเป็นเจ้าเช่าเจ้าเช่าใช่ไหมปู่ด้วยเป็น跑步不对เรือ游戏ใช่ไหมตามเราเลย游戏游戏真棒เรามาดูกิจกรรมอันนี้กิจกรรมอันนี้คืออะไร跑步不对拍皮球拍皮球不对ก็ต้องเป็น踢足球ใช่ไหม踢足球โอเค อันนี้กิจกรรมอันนี้ดูเขาตึงเป็นอะไร 踢足球不对早操不对ก็ต้องเป็น拍皮球真棒โอเค ทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือ เอาหนังสือออกมานะคะทำกิจกรรมเสร็จแล้วเรามาฝึกสนทนากันโอเค หนังสือ หน้าที่ 28 นะคะทุกคน ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 28 ค่ะ โอเค ดูหนังสือหน้าที่ 28 นะคะ อยู่นี่ ถ้า PowerPoint รูปภาพเหล่าเชื่อมองไม่ชัดเจนใช่ไหม ทุกคนก็ดูหนังสือเลย แล้วก็เดี๋ยวตามเหล่าชื่อนะคะ โอเค เราชื่อสอนเลย ตามเหล่าชื่อค่ะ พูดเสียงดังๆ小猫会拍皮球小猫会拍皮球小猫会拍皮球แปลว่า แมวตัวเล็ก ตบลูกยางได้บนลูกยางได้ เอาใหม่นะคะ แมวตัวเล็ก สามารถตบลูกบอลยางได้ โอเค เข้าใจไหมคะทุกคน ตามเราช่วยหนึ่งรอบนะคะ小猫会拍皮球โอเค เราชื่อเป้อีกทีนะคะแมวตัวเล็ก会แปลว่าสามารถตบลูกบอลยางได้拍皮球แปลว่า ลูกบอลยาง ลูกบอลยางนะคะโอเค拍แปลว่าตกนะคะ โอเค ตามเราชื่อเลย อันนี้นะคะ ดูว่าฝั่งขวา小狗在跑步ตามเราชื่อนะคะทุกคน小狗在跑步แปลว่าหมาตัวเล็กกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่นะคะ跑步แปลว่าวิ่ง โอเค ทุกคนมาทั้งหมดตามเราชื่อหนึ่งรอบเลย小猫会拍皮球小狗在跑步真棒ต่อไปทุกคนมาตาม老师นะคะ女生喜欢跳皮筋女生喜欢跳皮筋女生喜欢跳皮筋แปลว่า เด็กผู้หญิง ชอบ กระดก หนัง ยาง เที่ยว皮筋เที่ยวคือกระดกนะคะ皮筋คือหนังยาง เด็กผู้หญิงชอบกระดกหนังยาง โอเค ภาษาจีนตามเหล่าชื่อหนึ่งรอบนะคะ女生喜欢跳皮筋女生喜欢跳皮筋โอเค ตามเราชื่อค่ะ อันนี้นะคะ รูปภาพฝั่งขวา ตามเราชื่อค่ะ男生喜欢踢足球男生喜欢踢足球แปลว่า เด็กผู้ชายชอบเล่นฟุตบอล เด็กผู้ชายชอบเล่นฟุตบอล ตามเราชื่อนะคะ男生喜欢踢足球ทั้งหมดตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ女生喜欢跳皮筋男生喜欢踢足球真棒โอเค ต่อไปตามเราชื่อเลย ตามเราชื่อนะคะ他们天天做早操他们天天做早操ตามเราชื่อนะคะ他们天天做早操แปลว่า พวกเขาออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเราชื่อไปอีกทีนะคะ พวกเขาออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน โอเค ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ他们天天做早操ต่อไปดูรูปภาพฝั่งขวา ตามเราชื่อนะคะ ตามเราชื่อ他们在做游戏他们在做游戏他们在做游戏แปลว่า พวกเขาเล่นเกมอยู่ พวกเขาเล่นเกมอยู่ ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ他们在做游戏ทั้งหมดอันนี้ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนตามเราชื่อเลย他们天天做早操他们在做游戏真棒โอเค ทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือถึงหน้าที่32 หน้าที่32นะคะ อันนี้เราจะสอนฝึกเขียนตัวอักษรจีน หน้าที่32เปิดยัง หน้าที่32เปิดยังทุกคน เราจะสอนเขียนตัวอักษรจีนเลยนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร จู ฟุตบอล เดี๋ยวเราเขียนสองคำนะคะ ก็คือฟุตเราเขียนคำเราเขียนวลีคำหนึ่งเขียนสองคำนะคะ จูเฉียวเรามาเขียนคำว่าจูก่อนนะคะ จูฟุตบอล จูเฉียวมาตามเราชื่อทั้งหมดมี7ขีดใช่ไหม7ขีดมาตามเราชื่อเลยเราชื่อจะพูดชื่อเฉพาะของภาษาจีนนะคะ ชื่อขีดเส้นนะคะ เราเคยเรียนแล้วใช่ไหมคะ โอเค เราชื่อพูดเลยนะคะ ทุกคนมาเขียนตามเราชื่อเลยชู ชูขีดนี้ลงมาอ่านว่าชูใช่ไหมจำได้ไหมคะทุกคนชู ชูต่อไปหงเจอขีดที่สองนะคะหงเจอขีดที่สองอันนี้อ่านว่าหงเจอ ต่อไปขีดที่สามหง หงต่อไปขีดที่สี่ชู ชูขีดที่ห้าหง หงขีดที่หกอ่านว่าเพีย เพีย ขีดที่เจ็ดอ่านว่าหน้า หน้ายาวๆหน้า หน้า โอเค เสร็จแล้วคำนี้อ่านว่า จู จู โอเค ทุกคนมาเขียนหนึ่งรอบตามเราชื่อนะคะ ที่นี่นะคะ ทุกคนดูเลย โอเคหนึ่งสองสาม 竖横折横竖横撇หน้า เสร็จยัง很棒ต่อไป เรามาดูคำที่สองเฉียวใช่ไหมจูเฉียวเฉียวคือบนจูเฉียวคือฟุตบอล โอเคเฉียวมี11ขีดนะคะทุกคนไม่ได้เยอะมาก มาตามเราชื่อเลย ขีดที่หนึ่งหงอันนี้ชื่อหงใช่ไหมเราจำได้แล้วนะหงต่อไปขีดที่สองหงหงเหมือนกันหงต่อไปขีดที่สามชู ชูต่อไปขีดที่สี่ ทีคำนี้อ่ะขีดนี้อ่านว่าที ทีต่อไปขีดที่ห้าหง หงต่อไปขีดที่หกนะคะชูโก ชูโก ต่อไปขีดที่เจ็ดเตียน เตียนขีดที่แปดอ่านว่าที ทีเขียนตามเราชื่อเลยทุกคนขีดที่เก้าเพีย เพียขีดที่10หน้า หน้า10ที่11点点เสร็จแล้วทุกคน เสร็จยังทุกคนเสร็จยังโอเค ทุกคนดูอันนี้นะเรามาเขียนหนึ่งรอบนะคะ横横竖提横竖勾点提撇捺点 <laughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไป เปิดแบบฝึกหัดทุกคนเอาแบบฝึกหัดออกมาแบบฝึกหัดนะคะ เปิดถึงหน้าที่ 22 นะคะ ทุกคนเปิดถึงหน้าที่ 22แบบฝึกหัดเอาออกมายัง เนี่ยเราชื่อเอาออกมาแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปนี้นะคะ ดูภาพแล้วเลือกคำตอบมาเติมในช่องว่างเลย ก็คือช่องนี้แหละ แถวนี้นะคะ ทุกคนมาดูรูปนี้รูปอะไร แล้วก็เราชื่อถามนะคะ ทุกคนตอบนะคะ他们在做什么พวกเขาทำอะไรอยู่他们在做什么รูปนี้คืออะไร他们在做什么跳皮筋跳皮筋ทุกคนเขียนลงไปเลย เขียนตามเราชื่อเลย อยู่ไหนนะอันเนี้ย跳皮筋ใช่ไหม อยู่อันที่สองทุกคน跳皮筋他们在跳皮筋ทุกคนเขียนตามเราชื่อเลยนะคะ ต่อไป ข้อ2เราชื่อถาม他们在做什么พวกเขาทำอะไรอยู่他们在做什么ตอบเลยทุกคน做游戏做游戏做游戏อยู่ไหนล่ะ做游戏ทุกคนตอบเลย做游戏做游戏ต่อไปข้อ3เราจะถามเลยนะ他们在做什么他们在做什么做早操他们在做早操做早操做早操。
โอเคข้อ4นะ他在做什么เขาทำอะไรอยู่他在做什么跑步วิ่งอยู่ใช่ไหม跑步วิ่งอยู่跑步วิ่งอยู่跑步他在跑步ทุกคนเขียนตามเราชื่อเลยนะคะต่อไปข้อที่5他在做什么踢足球对不对踢足球踢足球踢足球他在踢足球โอเคทุกคนทำเสร็จยังคิดว่าทำเสร็จแล้วนะคะโอเคงั้นต่อไปเลยนะคะทุกคนอันนี้ทำเสร็จยังโอเคงั้นต่อไปเราชื่อต้องสั่งการบ้านเลยนะคะเปิดหนังสือหน้าที่21ค่ะทุกคนเปิดหนังสือหน้าที่21เมื่อกี้หน้าที่22ใช่ไหมกลับหน้าไปอีกหนึ่งหน้าหน้าที่21 <coughs> เป็นการบ้านนะคะทุกคนการบ้านทำยังไงทำเหมือนเดิมเลยย้องเส้นก่อนนะคะทุกคนย้องเส้นก่อนแล้วก็เขียนตัวจีนในวงเล็กไม่ต้องเขียนภาษาไม่ต้องเขียนพินยินนะคะเขียนแต่ภาษาตัวอักษรจีนโอเค ย้องเส้นก่อนแล้วก็เขียนตัวอักษรจีนในวงเล็กไม่ต้องเขียนพินยินนะคะทุกคนเข้าใจหรือยัง โอเคเขียนการบ้านเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์นะคะเราชื่อต้องให้คะแนนโอเคนะคะทุกคนงั้นต่อไปเราชื่อจะให้ดูเรื่องประเทศจีนอีกทีอาทิตย์ที่แล้วเราดูไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมวันนี้เราดูให้จบนะคะทุกคนมาดูพร้อมๆเราชื่อเลยมาดูพร้อมๆกันนะคะทุกคน โอเค นี่ประเทศจีนนะคะ ดูแล้วรู้จักประเทศจีนมากขึ้นไหมคะทุกคน ครั้งหน้าเราชื่อให้ดูเรื่อง อาหารการกินกับเมือง ให้ทุกคนดูนะคะ จะได้รู้จักประเทศจีนมากขึ้น โอเค ช่วงนี้ข้างนอกอันตราย ทุกคนต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะทุกคน 再见 เด็กๆ 再见。